มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้มาเรียนวิชาประวัตินะคะของป.4 เรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะ ซึ่งมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คนแรกคือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยมีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาวนะคะ เป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์พระร่วงหรือว่ากษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรสุโขทัยนั่นเองนะคะ ผลงานสำคัญของพ่อขุนศรีอินทราทิตคือ ข้อหนึ่งนะคะได้ร่วมกันนะคะต่อสู้แล้วก็ขับไล่นะเขมรให้ออกไปจากสุโขทัยแล้วก็ได้สถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นนะคะแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์แรกนะคะต่อไปนะผลงานที่สองคือทำสงครามกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดแล้วก็ได้รับชัยชนะด้วยนะ ต่อไปนะคนที่สองนะคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะนักเรียน พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่3ของอาณาจักรสุโขทัยนะเป็นลูกของพ่อขุนศรีอินทราทิตกับนางเสือง <coughs> ตอนที่อายุ19ปีนะพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้ออกไปรบกับพ่อของตัวเองนั่นคือใครคะพ่อขุนศรีอินทราทิตนั่นเองนะแล้วก็ได้ชนช้างชนะขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดได้ด้วยนะแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ได้ขึ้นมาปกครองราชสมบัติเนี่ยหลังจากพ่อขุนบานเมืองนะซึ่งเป็นพระเชษฐาหรือว่าพี่ชายนั่นเองนะโดยสรุปแล้วนะพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะนักเรียนมีลูกกี่คนคะมีลูก2คนนั่นคือพ่อขุนบานเมืองนะคะแล้วก็คนที่สองนั่นคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช คนที่มีชื่อต่อท้ายด้วยมหาราชจะต้องเป็นคนที่มีผลงานแล้วก็มีบทบาทเป็นคนที่มีอะไรที่สร้างประโยชน์ให้กับประเทศ ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเป็นคนหนึ่งในนั้นนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาเนี่ยมีผลงานสำคัญคืออะไรนะผลงานสำคัญนะคือปกครองราษฎรอย่างใกล้ชิดนะนักเรียนจนได้ชื่อว่าเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนั่นคือเหมือนพ่อกับลูกเลยนะประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าเฝ้าแล้วก็ไปร้องเรียนปัญหาได้ถึงเนื้อถึงตัวเข้าไปในวังได้นะต่อมาข้อที่2คือได้สร้างความมั่นคงให้อาณาจักรด้วยการขยายอาณาเขตก็คือไปรบแล้วชนะใช่ไหมเขาจะทำให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็ข้อที่3คือได้ส่งเสริมการนับถือพระพุทธศาสนาให้เป็นศาสนาประจำกรุงสุโขทัยแล้วก็เป็นศาสนาประจำชาติจนปัจจุบันนี้ด้วยนะคะข้อที่4คือในปีพ.ศ. 1826 นะคะ <coughs> พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยได้ประดิษฐ์อักษรไทยนะคะนักเรียนหรือว่าลายสือไทยนี่ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยอักษรไทยจะเป็นแบบนี้นะ ต่อมาก็มีการพัฒนาเรื่อยๆจนเป็นแบบปัจจุบันนะ ซึ่งเป็นคนที่ มีอะไรนะ มีความสำคัญต่อไทยมาก ไม่ว่าเราจะเรียนวิชาภาษาไทยนะ เรื่องวรรณคดีหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราจะเจอประวัติของพ่อขุนรามคำแหง เพราะว่าเขาเป็นคนที่สร้างตัวอักษรขึ้น ถ้าเราไม่มีตัวอักษร เราก็จะไม่มีการบันทึกเรื่องราวในอดีต คนในอนาคต หรือว่าปัจจุบันเนี่ย เราก็จะไม่รู้เรื่องในอดีตได้นะ แต่ด้วยการมีตัวหนังสือนี้ขึ้นมานะคะนักเรียนทำให้มีการอ่านออกเขียนได้ แล้วก็มีการบันทึกเรื่องราวสำคัญในอดีต <coughs> ต่อไปนะ ทรงให้ตั้งเตาเผานะ เพื่อผลิตเครื่องสังคโลกนะคะนักเรียนเครื่องสังคโลกเนี่ย คือ เครื่องใช้ในครัวสมัยก่อนหรือว่าเป็นเครื่องที่เขาเอาไว้อะไรคะนักเรียนตั้งโชว์สมัยก่อน แต่ว่าเครื่องสังคโลกเนี่ยจะมีความทนทานแล้วก็ สวยงามมากกว่า เครื่องทั่วไปปกตินะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาจะมีการ ไปเผาในเตานะนักเรียนมันจะทำให้เครื่องสังคโลกเนี่ยก็คือจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยนะ แล้วก็ยังทรง ทำอะไรฮะทำที่กักเก็บน้ำด้วยนะ สมัยนี้เนี่ยอาจจะเป็นเขื่อนนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า ทำนก กักน้ำนะคะ แล้วก็มีการยกเว้นภาษีผ่านด่านหรือว่าจังกอบด้วย การที่ยกเว้นภาษีผ่านด่านนะคะนักเรียนทำให้เกิดการค้าเนี่ย เสรีคือ ใครจะไปค้าขายอะไรเนี่ยไม่มีการเก็บภาษีผ่านด่าน ก็จะทำให้ต่างประเทศหรือว่า คนใกล้กับสุโขทัยเนี่ยก็คือมาค้าขายเขามีสินค้าอะไรเขาก็จะขนมาขายที่สุโขทัยสุโขทัยก็พาไปขายที่เขาได้ ไปมาไปมาได้นะทำให้การค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรือง ต่อไปนะ ทรงสร้างความสัมพันธ์การทูตและวัฒนธรรมกับแคว้นต่างๆ การทูตแล้วก็วัฒนธรรม ก็คือมีการอะไรนะมีการสร้างความสัมพันธ์ไม่ว่าจะการค้าขายหรืออะไรก็ตาม มีการเห็นว่าไม่ประกาศศึกกับแคว้นต่างๆ ข้างๆเขารอบๆเขาเนี่ยสมัยก่อนคือยังไม่เป็นประเทศไทยใช่ไหมคะอาณาจักรสุโขทัยเนี่ย ก็จะอะไรฮะผูกมิตรกับข้างๆ พยายามที่จะไม่ทำสงครามนะ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะทำให้อาณาจักรเนี่ยคืออยู่อย่างเป็นสุขสงบนะแล้วก็มีการค้าขายรุ่งเรือง ต่อไปนะคนที่3นะบุคคลสำคัญคนที่3คือ พระมหาธรรมราชาที่1หรือว่าลิไทยนะ ผลงานสำคัญนะก็คือทรงมีพระราโชบายรวบรวมเมืองต่างๆ เข้ามารวมกับสุโขทัยดังเดิม มีการรวบรวมเมืองต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นเมืองเดียวกับสุโขทัยนะฮะแล้วก็ทรงทำพระราชนิพนธ์หนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะไตรภูมิพระร่วงเนี่ยเป็นหนังสือที่อะไรนะนักเรียน เป็นวรรณกรรมที่ดังในอะไรนะในประวัติศาสตร์ของไทยนะถือว่ามีคุณค่าต่อไทยมากนะเวลาเราจะเรียนวิชาภาษาไทยเราก็จะเจอเรื่องไตรภูมิพระร่วงด้วยนะคะพระองค์เนี่ยยังทรงใช้พระพุทธศาสนาเนี่ยมาเป็นสื่อกลางในด้านการเจริญสัมพันธไมตรี และก็วัฒนธรรมกับแคว้นต่างๆ <coughs> คล้ายๆกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเมื่อกี้นะฮะตั้งพระพุทธศาสนาเนี่ยมาเป็นสื่อกลาง เพราะอะไรฮะเพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยใช่ไหมเขาก็เอาความเหมือนเนี่ยค่ะก็คือการนับถือศาสนาเดียวกันเนี่ยมาเป็นจุดที่จะเชื่อมความสัมพันธไมตรี ไปผูกมิตรกับแคว้นต่างๆ รอบๆเขาไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะ เมื่อก่อนยะลาเราเนี่ยยังไม่ใช่ยังไม่อยู่ในอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมเรายังอยู่ในอาณาจักรอื่นอยู่ใช่ไหมเขาก็จะมาผูกมิตรด้วยไม่ทำพยายามไม่ทำสงครามด้วยนะ ก็อันนี้ก็เป็นผลงานของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็บทเรียนเราจบเพียงเท่านี้นะคะมี 3 คนนั่นคือคนที่ 1 คือใครคะนักเรียน พ่อขุนศรีอินทราทิตย์คนที่ 2 คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช แล้วก็คนที่ 3 คือพระมหาธรรมราชาที่ 1 หรือว่าลิไทยนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์